กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ อยู่ในเซิร์ฟ mc-treenight นั่นเอง และวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอวิธีหาเงินง่ายๆครับในเซิร์ฟ Tree Night นะครับผมหายังไงให้ได้เป็น 100M นะครับผม วิธีแรกเลยนะครับฟาร์มแคคตัสนะครับผม วิธีการสร้างนะครับผมง่ายๆเลยครับ เปิดไปดูคลิปเก่าครับแค่นั้น เวลาเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยผลผลิตมันก็จะร่วงโรยลงมาหาเรานะครับ ร่วงเข้ามาในกล่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะขายให้ดูนะครับว่ากล่องแค่นี้เนี่ยมันจะได้กี่บาทนะครับผมข้อควรระวังครับ ระวังรถเก็บขยะครับ ถ้าเกิดเราตีปุ๊บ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 มันร่วงลงไปกองกันเป็นหมื่น แล้วมันลบทีเดียวหมื่นอันปุ๊บเรียบร้อยฮะเพราะฉะนั้นรอครับระหว่างรอนะครับเตรียมของทุบเลยครับก็คือขวานกับที่ขุดนั่นเองนะครับผมอ่ะ เรียบร้อยครับเก็บขยะไปแล้ว600เราก็เคลียร์ได้เลยฮะ อ่ะถึงแสนด้วยอ่ะเห็นไหมวิธีขายครับพิมพ์ทับ sell ครับแล้วก็ นี่เลยขายทีเดียวนะครับ คือกดลูกกลิ้งเมาส์นะครับ ย้ำนะครับ กดลูกกลิ้งเมาส์ขายทีเดียวเลย ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม ก็มาลุ้นไปพร้อมกันเลย หมดแล้ว หมดจริงเปล่าวะอ่ะ หมดแล้วนะครับ ที่เราได้ทำการขายไปนะครับ ตอนแรกเรามีอยู่102ล้านกว่าๆนะครับผม พอขายเสร็จปุ๊บเราได้107ล้านนะครับผม รวมทั้งหมดก็ประมาณ เกือบ5ล้านบาทนั่นเองนะครับ ต่อรอบนะครับผม ถ้ามีกล่องมากกว่านี้ก็จะได้มากกว่านี้นะครับ กล่องเก็บ แคคตัสนะครับผม พอเวลาทุบเสร็จแล้วขายเสร็จแล้วนะครับ ก็ วางกล่องกลับคืนนะครับ จะวางเยอะๆเลยก็ได้ครับ นะครับผมแล้วก็มา AFK ต่อนะครับ เพื่อที่จะได้ เก็บมาขายในรอบต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับผม อันดับที่2นะครับ เป็นฟาร์มข้าวนั่นเองนะครับผมเหมือนเดิมฮะดูลาดราวก่อนดูรถขยะก่อน แล้วก็ไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะทำเล็กๆน้อยๆก็ได้นะแต่ต้องแบบขยันเก็บนิดนึงอะแต่นี่ผมทำใหญ่ไปเลยมันจะได้แบบวางทีเดียวเก็บทีเดียวไปเลยไม่เสียเวลาเยอะนะแต่ก็เสียเวลาวางนิดนึงนะก็ตามนี้เลยนะฟาร์มข้าวนะครับผมข้าวเนี่ยถ้าเราเอาไปขายแบบเป็นอันๆอย่างเงี้ยเราจะได้แค่ 7,000 แต่ถ้าเราเอาไปขายในตลาด AH คือตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้อะแต่ว่าขายอันละกองละ ล้านก็พอแล้วอะกองละล้านก็เวอร์แล้วอะขยันฟาร์มนะก็มาฟาร์มได้นะเอามาขายในตลาดได้นะวิธีต่อมานะครับก็คือการขายของบอสนั่นเองนะครับนี่ของพวกนี้เลยของที่ใช้สำหรับตีบอสครับ กดวาร์ปมาเลยนะครับผมกดวาร์ปมาแล้วก็ ร้านแอดมินนะครับนี่เลยดาบที่ใช้สำหรับตีบอสนะครับของผมนะนี่ super sword ราคา6ล้านครับ6ล้านถามว่าแพงไหม ไม่แพงนะแลกกับ damage ที่ได้300กว่านะครับผม300กว่าโจมตี monster เข้า 50% แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว นะแล้วก็บวกกับชุดเกราะอีกนิดหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้โดนบอสตบตายในทีเดียว
ส่วนเรื่องราคาขายเนี่ยตั้งราคากันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ตั้งน้อยๆไว้ก่อนถ้ามีคนซื้อค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะได้เงินจากเซิร์ฟนี้นั่นเอง
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่คนเนี่ยซื้อเยอะอยู่ก็คือแอปเปิลทองครับแอปเปิลทองหายังไงนี่ครับจากตีบอสเมื่อกี้เลยเราก็จะได้มาแล้วถามว่าเราได้อันนี้มาปุ๊บเราเอาไปทำยังไงให้มันเป็นแอปเปิลทองอย่างนี้นี่แหละครับไปที่ spawn นะครับพอเราพิมพ์ spawn เสร็จแล้วเนี่ยนะเราก็นี่แหละครับนี่นะพิมพ์ spawn ปุ๊บอ่ะเปิดโหมดบินมาแล้วก็มองหารูปหัวใจแล้วก็ข้ามหลังคานี้ไปข้ามรูปหัวใจข้ามหลังคานี้ไปแล้วก็นี่แหละครับก่อนถึงเห็ดนี่เลยแลกแอปเปิลทองนะ
แลกแอปเปิลทองนะครับเอามาขายในตลาดนะครับผมเราได้มาฟรีนะครับเราจะตั้งขายเท่าไหร่ก็ได้ตามใจชอบเราเลยนะครับผมส่วนตัวผมขาย 250,000 นะครับก็แพงอยู่นะตามนี้เลย นี่ของใครวะ ก็อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ mc-treenight กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมมาถึงจุดๆนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วเจอกันวิดีโอถัดไปครับ Thanks for watching. Bye.